มาแล้วครับมาแล้ว หมูสดใหม่ๆมาแล้วนะครับ มีทุกชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อแดงสามชั้น สันคอหมู ซี่โครง เครื่องในหมูสวยๆมาให้บริการถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ เนื้อหมูสดใหม่ๆสะอาดมาให้บริการถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ เชิญออกมาเลือกซื้อเลือกหาได้แล้วนะครับ หมูครับหมู หมูสดใหม่ๆมาแล้วครับรถขายหมูของเรามีบริการ รับทำหมูในงานพิธีต่างๆ สนอกสนใจออกมาสอบถามได้นะครับ มาแล้วครับมาแล้ว หมูสดใหม่ๆมาแล้วนะครับ มีทุกชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อแดงสามชั้น สันคอหมู ซี่โครง เครื่องในหมูสวยๆมาให้บริการถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ เนื้อหมูสดใหม่ๆสะอาดมาให้บริการถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ เชิญออกมาเลือกซื้อเลือกหาได้แล้วนะครับ หมูครับหมู หมูสดใหม่ๆมาแล้วครับรถขายหมูของเรามีบริการ รับทำหมูในงานพิธีต่างๆ สนอกสนใจออกมาสอบถามได้นะครับ มาแล้วครับมาแล้ว หมูสดใหม่ๆมาแล้วนะครับ มีทุกชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อแดงสามชั้น สันคอหมู ซี่โครง เครื่องในหมูสวยๆมาให้บริการถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ เนื้อหมูสดใหม่ๆสะอาดมาให้บริการถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ เชิญออกมาเลือกซื้อเลือกหาได้แล้วนะครับ หมูครับหมู หมูสดใหม่ๆมาแล้วครับรถขายหมูของเรามีบริการ รับทำหมูในงานพิธีต่างๆ สนอกสนใจออกมาสอบถามได้นะครับ มาแล้วครับมาแล้ว หมูสดใหม่ๆมาแล้วนะครับ มีทุกชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อแดงสามชั้น สันคอหมู ซี่โครง เครื่องในหมูสวยๆมาให้บริการถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ เนื้อหมูสดใหม่ๆสะอาดมาให้บริการถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ เชิญออกมาเลือกซื้อเลือกหาได้แล้วนะครับ หมูครับหมู หมูสดใหม่ๆมาแล้วครับรถขายหมูของเรามีบริการ รับทำหมูในงานพิธีต่างๆ สนอกสนใจออกมาสอบถามได้นะครับ